สวัสดีครับ ผมไมเมเน่นะครับ แล้วนี่คือ flip ขวด อันนี้คือ skateboard flip อย่าลืมกระทืบไลค์ สวัสดีครับ ผมไมเมเน่นะครับ วันนี้เรามาทำ est Play ขวด Flip Challenge นะครับ ก็คือเราเอาขวด est Play มา flip แล้วผมกับตั้งจะแข่งกันว่าใครสามารถทำท่าเท่กว่ากันนะครับ เดี๋ยวอย่าลืมเขียนคอมเมนต์ด้านล่างว่าใครทำท่าเท่กว่ากัน และสิ่งที่สำคัญที่สุดคืออย่าลืมกระทืบไลค์นะครับ กระทืบไลค์คือเป้าหมายวันนี้คือ 75,000 ถ้าเกิดคลิปนี้ถึง 75,000 เราจะเอาตอนที่ 2 ของ Flip Challenge พร้อมไหม
พร้อมแล้ว
Let's go. นี่แหละโลทอง1ล้าน subscribe
Ready, march. You're pretty cool, better with a neon heart. Fight with the cuties with the booties. It's your neon booyah.
Wow!
Let me see you shake it. I think that guy was naked. Whoa, I know we're having fun.
นี่แหละ1ล้าน subscribe ว้าว สองรอบเลย
Party, army, ready, march.
ต่อไปนี้เรียกว่า free throw. One.
I think that guy was naked. Whoa, I know we're having fun, but go on, put your clothes back on.
Free throw.
และนี่คือการโยนแบบไม่มองข้างหลัง
ตอนนั้นคุณรู้สึกไงครับพี่รู้สึกไง
มีอะไรยากกว่านี้ไหมแบบเนี้ยแบบเนี้ย
No, no, no.
บนประตู
หยุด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 คุณมีน้ำเยอะเกินไป มันเยอะเกินไป บายบายโอ้ทั้งสองขวดใหญ่
Party on ain't ready, march. You're pretty cool.
โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าคุณชอบคลิปวิดีโอนี้ อย่าลืมกระทืบไลค์เพราะว่าถ้าเราถึงเป้าหมายของ 75,000 เราจะทำตอนที่ 2 และมากกว่านั้นคือ เราอยากจะท้าทายทุกคนที่จะทำ S Play ขวด Flip Challenge ของตัวเอง ส่งมาให้ผมกับตั้งดู และคนที่ทำท่าเท่สุด ผมกับตั้งจะชวนมาแจมกับเราในตอนที่ 2 ของ Flip Challenge นะครับ มันสนุกมากเลยเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ เออ เออ